สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ร่วมกับ UCI เสนอ
มายา
มายา
มายา มายา
มายา มายา
มายา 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 มายา
ร่วมเมาส์โดย ถั่วมันลิมงตาเจดีคู่ ยาหม่องตราถ้วยทอง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะเข้าสู่รายการมายาน่าเมาเป็นรายการที่จะพาคุณนะคะไปรู้ในเรื่องราวของวงการบันเทิงที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ประเด็นแรงๆนะคะ หรือว่าเรื่องลับเรื่องลึกนะคะฮิปโปแล้วก็เล็กซี่เนี่ยวันนี้เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะไปเมาส์กับใครบ้าง ติดตามได้ช่วงนี้เมาส์มายา
เบนซ์รอแต่งมิก วอนขอไวๆหน่อย
ก็คือตอนนี้ก็กำลังรอเขาคุยกันอยู่ค่ะผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้คงไม่ใช่ปีนี้แน่ๆนะคะปีนี้คงไม่ทันเดี๋ยวต้องรอว่าคุณผู้ชายก็จะเข้าไปคุยกับทางบ้านเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วจะรีบบอกเลยค่ะเขาก็พยายามเตรียมตัวเต็มที่ก่อนก็เอาให้เขาสะดวกละกันเราก็ไม่รีบแต่ก็อยากแต่งนะก็ไม่รีบแต่ก็รีบรีบนิดนึงก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
สายป่านโต้ กิ๊กณเดชน์
ค่ะ
ใช่ถ้ามันจริงก็ดีสิ <laughs> มันจะเห็นธาตุแท้ของกันและกัน ซึ่งนั่นหมายความว่า ป่าน
เห็นของณเดชน์แล้ว
ไม่ใช่ <laughs> ป่านกับแบร์ไม่มีทางกุ๊กกิ๊กกันแน่นอนคือเป็นเพื่อนที่เรียนด้วยกันจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ทำงานด้วยกันจริงๆ
ปั้นจันเมินถูกมองเป็นเก้งกวาง
เดี๋ยวนี้ผมไม่ตอบแล้วว่าถูกมองแล้วเป็นยังไง ผมกลับถามไปว่าถ้าเป็นแล้วถ้าผมจะเป็นแล้วมันผิดเหรอ ฉะนั้นคุณจะมองผมเป็นแบบไหนแล้วแต่คุณ แต่ว่าอยู่ที่ว่าณวันนี้ผมทำอะไร คุณมองผมที่อะไร ถ้าคุณมองผมเป็นเกย์แต่ถ้าเป็นเกย์ที่ดี เป็นตุ๊ดที่ดี แค่นี้ผมก็โอเคนะ
โอ้โหแหมนะคะฮิปโปเล็กซี่เนี่ยไปเมาส์ซะแบบแต่ละประเด็นนี่ถามเขา ได้ใจแรงจริงๆเลยนะคะเนี่ยเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะเบรกก่อนสักครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้ากลับมาช่วงเวลาของขอเมาส์หน่อยเนี่ย
สตาร์ทความสปอร์ตเร้าใจกับข้อเสนอมอเตอร์โชว์ ดอกเบี้ยต่ำ 0.33% ดาวเริ่มต้น 22,000 บาท ฟรีประกันภัยทุกรุ่น รีบเป็นเจ้าของสายพันธุ์สปอร์ตจากมาสด้าถึง 7 เมษายนนี้ ใหม่ Mazda 3S Plus ดุสปอร์ตเต็มอารมณ์ สตาร์ทความสปอร์ตเร้าใจกับข้อเสนอมอเตอร์โชว์ ดอกเบี้ยต่ำ 0.33% ดาวเริ่มต้น 22,000 บาท ฟรีประกันภัยทุกรุ่น รีบเป็นเจ้าของสายพันธุ์สปอร์ตจาก Mazda ถึง 7 เมษายนนี้
มาต่ออีกหนึ่งช่วงของเรานะคะ ช่วงนี้คือขอเมาหน่อย <laughs> รายการของเราเนี่ยนะคะจะมีประเด็น <laughs> สนุกสนานนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาประเด็นนี้ไปถามเหล่าดารานักแสดงนะคะ แล้วเราจะได้รู้ในประเด็นที่คุณเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อน ในช่วงนี้ติดตามได้เลยกับขอเมาหน่อย
จะขอส่องกระจกนิดนึงค่ะ แบบชุดวันเกิด เพราะว่าเราไม่ค่อยคุ้นชินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อยากเป็นใครอะถ้าตื่นมาเป็นผู้ชาย
ออร์แลนโดบลูม
เป็นออร์แลนโดบลูมหนึ่งวันทำอะไรบ้าง
โกนหนวดแล้วโกนหัวด้วยตัด skinhead จากนั้นไปบวช
จากนั้นไปบวช
จะบอกว่า โอ้ อันนี้แหละที่รอมานานมาก เอาล่ะ จะใช้ให้เพลินเชียว
เอาล่ะ จะใช้ให้เพลินเชียว
ขนาดนู่นนั่นนี่เนาะ แค่ไหนยังไงแล้วค่อยสำรวจตัวเองก็อาจจะไปตัดผมจากผมยาวก็ตัดผมหล่อ
จะเอาไปให้คุณพ่อคุณแม่ดู แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะเอายังไงต่ออะไรเงี้ยครับ
แล้วอยากเป็นใครมาถ้าเราสลับเพศเป็นผู้หญิงได้
พี่อ้ำพัชราภา
อ้ำพัชราภา
อะไรอย่างเงี้ยไปเลย เซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
คือเดี๋ยวให้แม่ดูเลยว่า
ไงกันบ้างคะ โอ้โห แหมถามกันแบบตรงๆ บอกตรงนะคะ ถามกันขนาดนี้ <laughs> ไม่ตอบมาได้แล้วเพราะเราอยากรู้นะคะ เอาละสำหรับใครเนี่ยค่ะที่อยากติดตามเรื่องราวของวงการมายาแบบนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีเรื่องราวเมาส์ๆแบบนี้เลยนะคะ มาฝากคุณผู้ชมกันอีก ห้ามพลาดรอติดตามทุกวันเลยก็แล้วกันนะคะ วันนี้จี้ตรงเจพาต้องลาไปก่อน เจอกันได้ใหม่พรุ่งนี้นะคะกับรายการมายาน่าเมาท์สวัสดีค่ะ